สวัสดีเพื่อนๆครับ สวัสดีเพื่อนๆยามแลงนะครับเด้อ หลังจากเลิกงานมาแล้วครับพี่น้อง นี่ผมจะให้เบิ่ง เห็นอยู่เบื้องหน้านี่ก็คือเห็ดครับพี่น้อง อันนี้เห็ดนี่เขาเรียกว่าเห็ด เห็ดอะไรครับ
เห็ดพาน
เห็ดพานครับพี่น้อง ครับพี่น้องอยู่ภาคเหนือก็สิรู้เนาะครับเนาะว่าเห็ดพานมันเป็นจั่งใดนะครับพี่น้องนี่ นี่ครับ ดอกงามๆครับพี่น้อง ดอกสิออกแข็งๆครับพี่น้อง แข็ง แข็งคือจั่งเห็ดตับเต่านี่ล่ะ นี่ครับ กลิ่นบ่ครับพี่น้อง กลิ่น กลิ่นนี่คล้ายๆกับเห็ดไข่ เห็ดไข่ เห็ดตะไคร้นี่ครับพี่น้อง แต่ว่าสิกลิ่นอ่อนกว่าเห็ดตะไคร้ ตะไคร้ กลิ่น กลิ่นอ่อนกว่าครับพี่น้อง นี่ ได้มาจากตลาดครับพี่น้องสองถุงนี่ครับ ผมเห็นแล้วผมก็เลยว่าสิซื้อส่งฝากไปให้ป้าทางบ้านครับ เป็นพี่สาวแฟนนี่นะครับ เพิ่นคิดอยาก เพิ่นเคยกินเพิ่นว่าครับ นี่ครับ คัดเลือกเอาที่มันดอกจุ่มๆ ที่ส่งไปแล้วมันบ่ อั่น เสียหายครับ ก็เลยคัดเอาดอกตูมๆครับพี่น้อง วิธีการปรุงเป็นอาหารบ่ครับ เฮ็ดจั่งใดบ่ครับ เอาไปเฮ็ดเป็นแจ่วบ่เพิ่น
ตำ ตำ
ตำครับ ตำไปผัด
ตำแล้วไปคั่ว
ตำแล้วไปคั่วใส่พริกใส่ อ่า เครื่องปรุงนี่แหละครับพี่น้อง
ใส่หัวฉิงไค
อ่า ใส่หัวฉิงไค
ตะ พริก
พริก
กระเทียม
กระเทียม ตำใส่กันครับพี่น้อง
อืม
แล้วไปคั่ว
ไปคั่วให้มันสุก
ไปคั่วให้มันสุก ไปคั่วใส่น้ำมันนิดหน่อยให้มันสุกครับพี่น้อง
มันสิแข็งแข็ง
ก็สิเป็นแบบผงๆแข็งๆครับพี่น้อง แซ่บครับพี่น้อง
คือลาบนี่ล่ะ
คล้ายๆลาบ แต่ว่าก็บ่แม่น <laughs> อธิบายบ่ถูกครับพี่น้อง
กินกับบักเขือแซ่บ
อ่ากินกับบักเขือ กินกับบักแข้งอิหยังก็ได้ครับพี่น้องนี่ ก็คือว่าเราล้างดีดีแล้วเราไปตำก่อนครับพี่น้อง ซอยตะไคร้มุ่นๆแล้วก็ อ่า ไปตำ ตำแล้วเราก็เอาไปคั่ว คั่วกับน้ำมันครับพี่น้อง ตำใส่กันกับตะไคร้กับ อ่า กระเทียมครับพี่น้อง แล้วปรุงใส่เกลือใส่
เกลือผงชูรส
ผงชูรสตามเรานี่แหละครับพี่น้อง แล้วก็เราใส่
ต้นหอมผักชี
ต้นหอมผักชีครับพี่น้อง แซ่บครับพี่น้อง กลิ่นออกหอมหอมครับพี่น้องนี่
เดี๋ยวมื้อนี้จะทำให้ด
เนี่ยเดี๋ยว
ู
อ่า สิเฮ็ดคลิป อั่น วิธีการ การเฮ็ดเป็นอาหารนะครับ อ่า เป็นคลิปต่อไปเดี๋ยวจะให้แม่บ้านเป็นคนเฮ็ดนะครับ เนี่ยผมมีหน้าที่เป็นมือกล้องครับ <laughs> บ่ค่อยถนัดเรื่องเห็ดนี่ปานใดครับพี่น้อง นี่ เห็ดก็สิเป็นเห็ดกินได้เด้อครับพี่น้อง บ่แม่นเห็ดเบื่อดอกครับพี่น้อง เพราะว่า เป็นสีที่แบบว่าบ่งบอกได้ชัดเจนว่าเป็นเห็ดกินได้เพราะว่าคือกันเบิดครับพี่น้องนี่เป็นสีน้ำตาลเบิดเลยครับพี่น้องมันบ่มีแบบว่า เป็นเห็ดปนมาเลยครับพี่น้องนี่มันสิสังเกตได้ง่ายครับพี่น้องมันบ่คือเห็ดอย่างอื่นนะครับเด้อพี่น้องก็สิว่าเออมันจะระวังเห็ดเบื่อเด้อนี่ครับพี่น้องก็ระมัดระวังคือกันครับพี่น้องย้านอยู่ถ้าเป็นเห็ดเป็นสีขาวๆนี่ก็จักย้านๆอยู่ครับบ่เคยกินอันใดบ่เคยกินบ่เคยเห็นก็บ่บ่ซื้อมากินครับพี่น้องนี่คือจั่งเห็ดปวกหรือเห็ดอ่าอิหยังก็ฮะเห็ดปวกเห็ดตะไคร้นี่ก็รู้จักแต่น้อยฮอดใหญ่ก็แยกแยะได้อยู่ครับพี่น้องอันนี้ก็คือเห็ดพานครับพี่น้องนี่อย่างงามครับพี่น้องเดี๋ยวขั้นตอนการทำเป็นอาหารการปรุงแม่บ้านสิเป็นผู้ลงมือครับพี่น้องเดี๋ยวถ้ารับชมคลิปต่อไปเด้อครับสำหรับคลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ก่อนครับผม